ทำไมเขาดูไม่ค่อยสนใจเราเหมือนเมื่อก่อนเลย คลิปนี้เนี่ยเป็น Random นะคะ หากใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกสับสน รู้สึกสงสัยว่าทำไมเขาถึงเปลี่ยนไป ทำไมเขาถึงไม่ได้เหมือนเดิม เขาไม่ค่อยสนใจเราเหมือนเดิม เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยคุณคิดไปเองหรือว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆ เขาไม่สนใจคุณจริงๆนะคะ อ่ะขอเช็คบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะมันเกิดอะไรยังไงกันขึ้นบ้างเอ่ย ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จากหน้าไพ่ดูต่างฝ่ายต่าง แรงใส่กันเหมือนกันนะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่ง อีกฝ่ายก็จะนิ่งเหมือนกัน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแรง อีกฝ่ายก็จะแรงกลับเหมือนกัน แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่อะดูเย็นชาใส่กันมากๆเลยอะดูเหินห่างเนาะในความสัมพันธ์ ดูไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้อาจจะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเต็มไปด้วยความห่าง มันเต็มไปด้วยความเย็นชาในความสัมพันธ์นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า เออทำไมเขาดูไม่ค่อยสนใจเลยอะทำไมเขาดูนิ่งๆ ทำไมเขาดูไม่ค่อยเหมือนเดิมเลย แล้วในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย ทำไมต้องเป็นเราอะที่ตามตื้อ ทำไมต้องเป็นเราที่เหมือนยังโหยหาเขาอยู่ แล้วทำไมต้องเป็นเราอะที่พยายามทำทุกอย่าง พยายามรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ คุณมักจะมีคำถามเหล่านี้เสมอๆเลยนะคะ กับความสัมพันธ์ในตอนนี้นะ แล้วทำไมคะมันเกิดอะไรกันขึ้น ทำไมเขาดูไม่สนใจคุณ มันเกิดอะไรกันขึ้นคะ การที่เขาไม่สนใจคุณอะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะ เขาโฟกัสเรื่องงานมากๆเลยค่ะ เขากำลังโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ในตอนนี้ มันเลยกลายเป็นว่าทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยว มันเลยกลายเป็นว่าทำให้ตัวคุณรู้สึกเคว้งคว้าง ทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกน้อยใจ เพราะว่าในความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมา หรือว่าในความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวเขาอะดู take care คุณดีมากเลยอะ ตัวเขาดูใส่ใจคุณมากๆเลยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คือ เขาแทบจะประเคนทุกอย่างให้คุณเลย หรือว่าเขาใส่ใจคุณมากกว่านี้นะคะ จากที่เห็นหน้าไพ่อะแล้วควรจะต้องทำอย่างไรดีคะ เพื่อทำให้บรรยากาศในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย มันกลับมาหอมหวาน มันกลับมาหวานชื่นอีกครั้งหนึ่ง จริงๆมันอยู่ที่การสื่อสารนะ ตัวคุณทั้งคู่อาจจะต้องมีการสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมา ตัวคุณเองอาจจะต้องบอกเขาว่าในตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกอะไรยังไงบ้าง ในตอนนี้เนี่ยคุณรู้สึกแบบนี้นะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณรู้สึกว่าคุณถูกเมิน คุณรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ย เขาไม่ได้สนใจ เขาไม่ได้โฟกัสอะไรมาที่คุณสักเท่าไหร่ มันต้องสื่อสารกันค่ะ คุณก็ต้องบอกเขา คุณก็ต้องบอกความรู้สึกของคุณ คุณต้องบอกความต้องการของคุณว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากให้สถานการณ์มันกลับมาดีเหมือนเดิม คุณไม่อยากน้อยใจนะ แต่ว่าหันกลับมาโฟกัสที่คุณหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่การสื่อสารหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง มันกลับมาหอมหวานอีกครั้งหนึ่งเนี่ย คุณก็ต้องบอกเขาไปตรงๆว่าเออเนี่ยรู้สึกว่าโดนเมิน รู้สึกว่าโดนเพิกเฉยเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไปเที่ยวกันไหม เราไปหากิจกรรมทำด้วยกันไหม เรา ไปกินข้าวไปดูหนังด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยมันกลับมาแฮปปี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ